เมื่อคืนได้เจ๋งเจ๋งนักนักแล้วนะคะ เลขโอปอเลขพระธุดงค์จะเข้าตัวหนึ่งสองตัวล่างนะคะ
โอ้ มา
อืม
บ่บนกับล่างล่ะตัวนี้นะมันตรงกันไหมหายว่าเมื่อคืนตรงกันเป๊ะเลย
โอ้ยล้างล้างมือรอเลยวันนี้
โอ้ยจ่ายครึ่งก็เอามาสั่น
เอ้า
ได้บอกเขา
ตัวนี้จ่ายครึ่งเหรอครับ
มันตรงเลขพระธุดงค์บ่ฝันตรงจังสี่น่ะออกแน่นอน
ฝัน ดีดีเมื่อคืนเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะมื้อนี้
อืม
ครับผม
เมื่อเลขออกนะคะเมื่อขึ้นได้เจ๋งเจ๋งนักนักแล้วนะคะ เลขโอปอเลขพระธุดงค์จะเข้าตัวหนึ่งสองตัวล่างนะคะ
โอ้ มา
อืม
บ่บนกับล่างล่ะตัวนี้นะมันตรงกันไหมหายว่าเมื่อคืนตรงกันเป๊ะเลย
โอ้ยล้างล้างมือรอเลยวันนี้
โอ้ยเบิกทรัพย์ไปซื้อเขาจ่ายครึ่งหนึ่งว่าสั่น
ครับ
โอ้ยแต่ว่า
ใจขึ้น
จ่ายครึ่งก็เอาว่าสั่น
เอ้า
ได้บอกเขา
ตัวนี้จ่ายครึ่งเหรอครับ
มันตรงเลขพระธุดงค์บ่ฝันตรงจังสี่น่ะออกแน่นอน
ฝัน ดีดีเมื่อคืนเนี่ย
โอ
โอ
ออก้แน่น้อนนั่นมิแต่ผู้ฝันดี
เอ้า
ฝันว่าเขามาเฮ็ดแหมเลขสิบอกสี่ห้าห้าสี่บอก
สี่ห้าห้าสี่เอามามามาทางนี้หน่อยแม่มาทางนี้หน่อยเร็ว
เอาก็เลขพระธุดงค์ตัว
โอ้
มามานี่แล้วโอ้ยมาบอกบอกฝันดีดีอยู่เฉยๆ
เลขพระธุดงค์ตัวน่ะเออ
แม่ตก
ก็ตะโกนบอกผมตกใจหมด
นั่น
ตกใจหมดเลยคิดว่าใคร
เลย
เออนั่นว่า
โผล่มาข้างหลัง
เอาเก้าอี้ให้หน่อยเอาเก้าอี้ให้เจ๊หน่อยมา
ตกใจ เอาเอา
คุณแม่คุณเจ๊คุณแม่เจ๊
ว่าจะไปซื้ออยู่บ่เนี่ย
เออ
เอาเอาเอามานั่งมานั่งก่อนแม่แม่มันเป็นยังไง
เอานั่งนั่งก่อนมาหอดฝัน
เอานั่งนั่งก่อน
บ่แม่นบ่แม่น
ดีดีว่าสั่น
ฮะ
บ่แม่นพอมาเอิ้นพุ่นติ
เอาฟังเพิ่นเบิ่ง
ฮะเดี๋ยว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 มันเป็นยังไงแม่อยากบอกป่ะ
เออ
อืม
ฮะ
ฝันว่าจังได
ฝันแหมฝันว่าอั่นคนมาเฮ็ดแหม
ฮะ
เออ
คนมาเฮ็ดแม่แหม
โอ้โอ
ค้นมานอนนำผู้ชายมานอนนำ
อืมผู้ชาย
เออ
คันแม่นคันแม่นนั่นซื้อเลขน่ะถูกสี่ห้าห้าสี่
ที่หาที่โอ้ตรงเลขพระธุดงค์เลย พระธุดงค์ให้หาศูนย์สี่แม่นบ่อ้วน
เออโอ้เลขเลข
ป๊าดจวดโหลดแม่นจ่ายครึ่งแล้วบ่
อืมฝันเมื่อคืน อยาก
เปลี่ยนแล้วบ่
คืออยากบอกอยากบอกเลยใช่ไหมนี่
อืมอยากเอาต้นยางมานี่
บ่เอา
นั่น
อืม
ตกใจหมด
โอ้ย
อยากบอกตัวอย่าง
เนาะว่าหั่นเนาะ สี่หาสี่
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่ตัวเดียวที่สินี่
เราจดก่อนจดก่อนแม่ สามตัวมีไหมแม่
โอ้
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้าฝันจังสี่ออกเลย
อืม
ป๊าดตกใจหมดยางมากขึ้น
เออ
อืม
ตื่นเต้นเลยเหรอไป
โอ้ตื่นเต้น
อยู่เฉยๆก็โผล่ขึ้นมาผมตกใจหมด
ห้าสี่ห้าบ่แม่
อืมห้าสี่ห้าอืม
แม่นบ่
ห้า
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 สี่ห้า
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 คันแม่ฝันจั่งซี้คันแม่ซื้อแต่แม่ถูกเดะ
ว่า
อืม
อืม
แม่ซื้อยัง
คันแม่นซื้อถือ
บ่ทันซื้อ
เอา
ออกไปบ่ได้
ออกไปบ่ได้
อืมออกไปไม่ได้
โทรหาอีหญิงอีหญิงก็บ่รับ
ต้องให้เจนุชไปซื้อ
ฝากเจโนแต่สายวิ่ง
ยกแม่
โอ้อยู่
แม่รับมาด่วนเลย
เออ
ตกใจเมดเบิกทรัพย์ก็ได้
อืม
อยู่เฉยๆก็โผล่ขึ้นมานะผมตกใจหมด
โอ้ย ยังเคยกับโผล่ขึ้นมาตื่นเบิดแม่ว่าหันแม่
เออ บอกเลข <laughs> บอกเลขออกแล้วเหมือนว่า
<laughs>
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ตกใจเบิด ถ้าฝันเกี่ยวแล้ว เมื่อคืนแล้วก็มีสิมีเพิ่มตัวหนึ่งนะคะเมื่อวานนี่ไปวัดกุดแห่พระอาจารย์โต้งท่านก็เอารูปที่ถ่ายติดรูปหน้าคนเนาะเพิ่นได้เว้าเพิ่นได้อ่าเบิกทรัพย์เบิ่งแน่ว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เบิ่งอยู่พี่น้อง เบิกทรัพย์ก็บ่เห็นคือหมู่เด้ล่ะ เขาเห็นติดหน้าคนแต่เบิกทรัพย์เห็นเลขบัดนี้ เมืองเกิ่งอยู่สองหาเมืองเกิ่งอยู่
อืม
ก็เลยว่า เอ๊ะคันเงียบไว้คัน เอฟ ซี มักนี่สิเฮ็ดจังไดนอไปได้อยู่วัดกุดแห่ได้นี่ พระอาจารย์เอารูปถ่ายติดวิญญาณให้ดู
โอ้
ใช่ ก็เลยเห็นเลขสองห้านะคะ ก็เลยเพิ่มมาหนึ่งตัวล่างนะคะ วันนี้จะสรุปแคนแคนเมื่อคืนเลขตัวเก้าเขาแล้ว เพียงแต่ว่ามีเพิ่มมา เพิ่มมากับพี่ตรงกับพระธุดงค์จะเข้าทั้งโอปอทั้งเบิกทรัพย์งวดนี้
อืม
ยังไดกับบ่หลุดจังไดก็อยู่ในบเด็กเบิกทรัพย์พระโอปอค่ะ คือฝัน ฝันว่าเมื่อคืนนี่ไปจุดบอกให้ว่าอยู่เขาในเด้อสิสร้างปูพญานาคคือตอนนี้เริ่มตั้งหอปูแปดศอกงาแปดศอกกำลังตั้งหอได้ค่ะมื้อนี้บ่คันได้ออกไปสวนเนาะก็เลยย่านบ่ทันเว้าฟังก่อนนำมาบอกฉันตัวอยู่เมื่อคืนโพ้นที่เฮาจะสร้างนะคะ
ครับ อา
นำมาเลยค่ะเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่าเบิกทรัพย์ไปกลนโพ้นไปกลนเอาโพ้นเพิ่นออกหั้นนะเฮ้อว่าซั่นเพิ่นคือแพงเจ้าของคือไปก้นว่าซั่นเป็นหูโซโวอยู่พี่น้อง เป็นโกนบักใหญ่เลยพอเป็นโกนแล้วเดี๋ยวเข้าไป
อา
มีแต่ไข่พญานาคไข่พญานาคเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้อันก็เลยว่าเอ้า อันไข่ตัวนี้อยู่เฮียนกูคือมาอยู่ในในหูพญานาคเลยว่า
โอ้ ไข่แบบนี้เหรอครับ?
ไข่แบบนี้ค่ะไข่แบบนี้
อืมไข่พญานาค
บาดนี้เบิกทรัพย์เลยเอาไม้เคี่ยวออกมา
อืม
เคี่ยวออกมาจากโกน มันละมันละกายบัดนี้ มันละเป็นไข่หน่วยสีขาวเป็นไข่งูบัดนี้
เออ
แบบนี้ละแต่ว่าเป็นไข่งูบัดนี้ ขาวจุนพูนได้เต็มหูเลยพี่น้อง แต่ว่าเป็นไข่พญานาคพอเคลียร์ออกมา ก็มีงูน้อยที่แตกออกจากไข่เนาะค่ะ
ครับ
สามตัวเขียวลืมลืมมรกตพระเจ้าได้ว่างูจงอางเด้อว่าซั่นอันเว้าก็เว้าโอ้โห
เออ
เปลี่ยนปูดงใน
ฮะ
เป็นปูงูจงอาง งูเหลี่ยมงูจงอาง เพิ่นว่างูจงอาง
งูจงอางเปล่า?
เออ เพิ่นว่างูจงอางเพิ่นมาบอกหั่นเขียวม้รกตเด้แต่ว่าเป็นงูน้อยสามตัวสามเจ็ดมักส่วนตัวคิดว่ามาแน่นอนสามเจ็ดนี่
โอ
ฝันเห็นงูน้อยเท่าใดมันสิติดเจ็ดเจ็ดมานะคะ
เออ
เข้ากับเลขวิ่งเบิกทรัพย์วิ่งแปดวิ่งสี่วิ่งเจ็ดนะคะ
งูตีเป็น
ชอบสี่กับเจ็ดขันงูน้อยเบิกทรัพย์ฝันเท่าใดบ่พลาดค่ะ
เจ็ดเหรอครับ?
เป็นเจ็ดแน่นอน
อื
ถ้าเบิกทรัพย์ฝันเนาะค่ะ
ม
บาทนี้มาตรงกับที่ปล่อยไปสามเจ็ดนะปล่อยไปแล้วนะ
ครับ
ซื้อแล้วนะ มาพีคือว่าไข่หันแล้วไข่งูมันเป็นศูนย์ตัวขันเฮากลนโกนโกนโกนโพดโกนหยังก็เป็นศูนย์
เออ
ศูนย์เจ็ดพระธุดงค์มาแน่นอน ชอบมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตรงกันไข่งูเป็นศูนย์เบิกทรัพย์ได้สามเจ็ดแม่นบ่
อืม
ปูแล้วให้เอาศูนย์ใส่สามเจ็ดศูนย์
เออ
ตรงกับเลขพระธุดงค์ศูนย์เจ็ดตัวเน้นแม่นบ่มีบ่พระธุดงค์ศูนย์เจ็ดเบิ่งดู
มีครับมีศูนย์เจ็ดครับ
มีมี ศูนย์เจ็ด
โอ้
มีชุดเต็ม
ยไปซื้อมื้อเช้านี่เจนุชแลนมาแปดศอกไป
น่าขนลุกเลย
พี่น้องเอ้ยจ่ายครึ่งเอาไหมเพิ่นว่า
อืม
ศูนย์เจ็ดนะว่าซั่น
จ่ายครึ่ง
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าจ่ายครึ่งก็เอาจ่ายครึ่งก็เอาบ่ย่านศูนย์เจ็ดซื้อเลยเลยว่า
อืม เอฟ ซี บอกตรงความฝันเลยศูนย์เจ็ด
เลยบอก เลยบอกเลยขนลุกเลยพี่น้อง
ครับ
ตื่นขึ้นมาเฮ็ดจังไดน้อบานนี้ได้โทรบอกหมู่บอกพวกลงให้ในเด้อสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์แต่ว่าเว้าถึงคันของช่องอื่นเพิ่นบ่ได้ลงก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นลงเลขพระธุดงค์อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทุกช่องได้ลงเลขพระธุดงค์ศูนย์เจ็ดอยู่แล้วเลขแม่เบิกทรัพย์ก็ได้สามเจ็ดทุกช่องนะคะสามเจ็ดศูนย์เพียงแต่ว่าเลขบนสามตัวบนจะเพิ่มมาหนึ่งหางสองแปดสี่จะเพิ่มมาเป็นสามเจ็ดศูนย์สามตัวตรงๆ
ครับ
ค่ะออกสามตัวในแม่สามเจ็ดศูนย์เงินล้านนี่บ่ฟิวเลยพี่น้องเงินล้านนี่มั่นใจเลยออกสามเจ็ดศูนย์เบิกทรัพย์เงินล้านบ่ฟิว
อืม ครับ
ได้ทางแท้พญานาคนะ
อืม
ศูนย์หาที่ปล่อยไปแต่โดนแล้วเนาะค่ะแต่ว่าก็เลยอันลูกสาวนาขี้น้อยเพิ่นฝันว่าอันได้ขี่รถสี่ประตูทะเบียนหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งนาคีน้อยน่ะก็เลยห้าศูนย์ก็เลยบ่ถิ่มเนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์ปล่อยไปแต่ต้นคลิปแล้วเด้เอาเลขนาคีน้อยด้วยเนาะอันเดี๋ยวจะ เอฟ ซี ตามอยู่เด้นาคีน้อยฝันน่ะเด้อจ้าไปลาวได้เด้เมื่อแรง
หนึ่งห้าศูนย์ เออแกแกชอบไปลาวนะของแกนะ
ไปลาวไปไทย อย่ายืมเนี่ย
ไม่ชัดแกแอดคุณวะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวยกให้ดู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
เอาเลขนาคีน้อยไปลาวก่อนเนาะ
ใจเย็นๆอืม
นาคีน้อยเพราะว่าอัน เอฟ ซี ถือจนได้อันนั้นเด้บวกไทยเพิ่นไปโรงเรียนแล้ว
เออ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
นึกยังไงมาบอกไม่รู้แต่เช้าเลย
แต่ว่าเบิกทราบว่ามันสี่โตไปเล่า
วันนี้วันอะไรวันศุกร์เนาะ
วันศุกร์ค่ะวันนี้ไปลาวหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเลขนาคีน้อยต้นหอมนะคะเห็นบ่จ้ะ
ไปลาวไปลาวไปลาว
ชัดไหม
ชัดไหมครับ เอฟ ซี ครับผม
ไปลาวก่อนเลยนะคะหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเลขนาคีน้อยค่ะ
อ๋อ ครับ
ฝันเมื่อคืนตื่นมาบอกแม่เลยค่ะนาคีน้อย อันนี้ของนาคีน้อยเด้อค่ะ
อันนี้ของเบิกทรัพย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ของเบิกทรัพย์นะ
โค้ง
ฟัน
ครับผม
สุดท้ายเลยเนาะ
ธง สามเจ็ดศูนย์
ครับ
สามเจ็ดศูนย์ฟันธงเลยค่ะสามเจ็ดชอบที่สุดนะคะ
ครับ
หกหกหกห้าก็ชอบนะคะคัดตัวชอบนะคะสองแปดสี่ก็ชอบแต่ว่าบ่สู่สามเจ็ดศูนย์ฝันคักฝันแน่เห็นงูเขียวเงาเงาเป็นเขียวมรกตเลยงูหน่อยสามตัว
ครับ
ค่ะอยู่ในโกนก็มีแต่ไข่งูเต็มไปหมดแต่ว่าที่แรกมันว่าไข่พญานาคเนาะค่ะ
อืม
ขันฝันเห็นงูหน่อยนะเป็นเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็โตกันนะคะเห็นอยู่วัดกุดแห่ในรูปติดวิญญาณสองห้านะคะศูนย์ห้านี่ปล่อยตั้งแต่ต้นงวดนะคะหน้าขี้หน่อยฝันอีกก็เลย เพิ่มให้ศูนย์ห้าก็คือปล่อยตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะโค้งสุดท้ายอันนี้คาดกรองพิเศษสุดสุดพิเศษล่ะค่ะตรง
ขอกระดาษหน่อย